สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคส บางสถานการณ์ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุไฟด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนที่ดูคลิปนี้คลิปคนโสดนะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่โสดไม่มีใคร โสดสนิทเลยนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนโสดที่มีคนที่คิดถึงอยู่ในใจนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ ถ้าหากว่า energy มันตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ ไพ่หกไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยกันมานานละนะคะ แต่ก็ไม่เติมเต็มกันให้เต็ม หรือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับกลิ้งไปกลิ้งมา move on เป็นวงกลมนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนเขาเรียกว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด เหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ เป็นอย่างไร จะมีคนเข้ามาไหมนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยที่มีการไปไปกลับๆในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะชัดเจนบ้างได้หรือยัง มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะไพ่10ดาบนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เนาะ ถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ยเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์นะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายโผล่โผล่โผล่นะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ในเดือนนี้คุณจะตัดสินใจที่จะ เลือกที่จะเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ไม่ว่าคุณจะทำใจได้แล้ว หรือยังทำใจไม่ได้ หรือ ในใจของคุณยัง move on เป็นวงกลมอยู่ แต่หมายรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะพาตัวเองออกมา ไม่ว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะคะ แต่คุณจะพาตัวเองออกมานะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้ คือออกมาก่อน ไหวไม่ไหวไม่รู้ แต่จะออกมาก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าก็อยู่ต่อไปมันก็ไม่ได้เติมเต็มแล้ว อยู่ต่อไปคุณก็ยิ่งเจ็บ อยู่ต่อไปคุณก็ยิ่งทุกข์นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะ ประคองใจตัวเองออกมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มารักษากันข้างนอกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถามว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไหม เด็กถือเหรียญนะคะ ก็มองว่าก็ยังไม่รู้สึกว่าความจริงชาวธาตุไฟมีคนชอบคุณเยอะนะ แล้วก็มีคนพร้อมที่จะประคองหัวใจของคุณด้วย แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาก็ได้นะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะมองข้ามเขาไป แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนในใจของคุณนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเนาะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่คุณคิดถึง คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ หมายรู้สึกว่าตัวคุณยอมรับ เหมือนกับเราตกผลึกความคิดแล้วอะค่ะ ความคิดกับความรู้สึกต่างกันนะ ถึงแม้คุณจะยังรู้สึกคิดถึงเขา ถึงแม้คุณจะยังรู้สึกแบบยังลืมเขาไม่ได้ แต่คุณได้ตกผลึกความคิดของตัวเองแล้วค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถึงคุณอยู่ต่อคุณก็ไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะ คุณเลยเลือกที่จะโอเคพาตัวเองออกมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มต้นอย่างสะบักสะบอมก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเริ่มต้นแบบก็ยังคิดถึงเขา แต่คุณก็จะทำชีวิตของคุณ ให้ดีขึ้น นะคะ คุณจะไม่ให้ความคิดของคุณหรือความคิดถึงคุณที่มีต่อเขา หรือตัวเขาเนี่ยมาทำลายชีวิตของคุณอีกแล้ว นะคะ หมายถึงว่าคุณก็ยอมรับแหละนะคะว่าสถานะความสัมพันธ์หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ขนาดไหนคุณยอมรับความจริงได้นะคะแล้วคุณก็พยายามที่จะ แก้ไข หมายถึงแก้ไขความคิดของตัวเองอะค่ะ ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้เรามาจัดการความคิดของตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะเพราะมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาแล้วคุณก็คิดว่าตัวเขาก็ มีอนาคตของเขา แล้วตัวเขาก็น่าจะได้เริ่มต้นใหม่ในฝั่งเขาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่อยู่ในใจของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคนไม่ใช่ธาตุดินค่ะขอโทษค่ะชาวธาตุไฟนะคนที่อยู่ในใจของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไร กับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณหมายรู้สึกว่าเขา ความจริงแล้วเขาไม่ได้ลืมคุณนะเขายังมีความคิดถึงถ้าหากว่าเขาทำผิดต่อคุณเขาก็อยากจะขอโทษคุณ เขาอยากชดเชยเขาอยากที่จะดูแลคุณด้วยซ้ำไป แต่ในที่เนี้ยตัวเขาก็ น่าจะมีพันธะภาระผูกพันนะคะที่ไม่สามารถที่จะ รับผิดชอบคุณได้ เขาเลยอยากที่จะขอโทษนะ เขาไม่ได้อยากที่จะทำให้คุณต้องโกรธต้องเกลียดเขาอะค่ะ เพราะหมายรู้สึกว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ แล้วเขาก็ยังปรารถนาดีกับตัวคุณ นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าคุณจะ move on ได้ในที่สุดอะแต่ต้องใช้เวลาแน่นอนนะคะไพ่ The World ไพ่ King ถือเหรียญเข้ามา คุณต้องใช้เวลาในการ move on คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาในการสับสนวุ่นวายกับความคิดของตัวเองนะคะ คุณอาจจะ move on เป็นวงกลมในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า คุณสามารถที่จะเอาชนะความคิด เอาชนะใจ เอาชนะอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณเลย ขึ้นอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะ move on ได้เร็วหรือช้าขนาดไหนนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่4ไม้เท้านะคะ ไพ่7ดาบ เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่า บางครั้งบางทีคุณต้องโฟกัสที่ตัวเองจริงๆอะนะคะ คุณต้อง หันกลับมารักตัวเอง ตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิตนะคะ แล้วให้เป้าหมายนั้นเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ย หันกลับมาโฟกัสตัวเอง โฟกัสเรื่องอื่น แทนที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือโฟกัสกับความคิดของตัวเองที่ เขาเรียกว่าจดจ่อกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือมันจบไปแล้ว หรือมันเป็น toxic อะค่ะ ก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจนั่นเองนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็การปรับเปลี่ยนนะคะ เขาเรียกว่า energy ของตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ หลายๆอย่างเนาะ มันก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตัวคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่แบบปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้วเราไม่ได้พยายามเลย มันก็ไม่ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ